สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาเช็คพลังงานกันนะว่า เอ่อ ในช่วงนี้นะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ มาดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณเรื่องราวของคุณนะ ความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ปัจจุบัน อืม เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง บางท่านก็สู้ชีวิตเนาะ บางท่านก็ต่อสู้กับยังไง คนในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานปัญหาปวดหัวนะคะ บางท่านก็มีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรด้วย แต่บางท่านอาจจะเป็นเหมือนกับว่ามันมีเรื่องสำคัญนะคะ ในชีวิตที่คุณต้องตัดสินใจนะ บางท่านก็มีเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะบางท่านก็อาจจะกำลังตัดสินใจในเรื่องของการงานนะ ว่าจะอยู่หรือจะไปนะ เหมือนกับว่าเออฉันจะทำต่อไปดี หรือว่าฉันจะไปหางานใหม่ดี หรือว่าบางท่านอาจจะได้งานใหม่แล้วด้วยอะนะคะ แต่กำลังคิดอยู่อะนะว่าเออฉันจะแบบจะไปดีไหมนะ อืม จะแบบตอบตกลงจะ confirm นะ กับที่ทำงานใหม่ดีไหม เหมือนกับว่าบางท่านก็คือมันอาจจะแบบมีการเหมือนเจรจาต่อรองอะไรกับที่ทำงานเดิมของคุณอยู่อะนะคะอืม เหมือนอาจจะแบบยังไง เอ่อ บริษัทเดิมอาจจะแบบเออขอให้อยู่ต่อนะ อ่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มสวัสดิการให้อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะปรับโครงสร้างเงินเดือนให้ใหม่อย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่เหมือนว่าใจคุณบางทีอ่ะ คุณรู้สึกแบบเออฉันอยากไปที่ใหม่แหละ ไม่อยากอยู่แล้วอะ ไม่ต้องมาต่อรอง ไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องมา negotiate อะไรทั้งนั้นแล้วอะเนอะ เออ ไม่อยากอยู่แล้วอะนะ นะคะ อืม เหมือนว่าเบื่อคนแหละเนาะ แล้วก็บางทีงานของคุณมันก็อาจจะเหมือนกับว่า เหมือนตัวคุณอะรู้สึกว่ามันมันอยู่ผิดที่ผิดทางอะเออ อยู่แล้วมันรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยโอเค แล้วก็สังคมคนในที่ทำงานนะคะ ก็ดูไม่โอเคอะเนอะ เหมือนแบบขัดแย้งอะ มีปัญหาหรือบางทีอาจจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรกัน แล้วเหมือนตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากจะอยู่ฝั่งใคร ฉันมาเพื่อทำงาน ฉันไม่ได้มาเพื่อจะมาแบ่งพรรคแบ่งพวกหรือว่ามาเล่นการเมืองอะไรในที่ทำงานกับใครอะนะคะ มันก็น่าเบื่อเนาะ อ่า บางท่านก็คือแบบเหมือนแบบฉันอยากจะไปจากตรงนี้แล้วนะคะ น่าเบื่อมากนะ อืม ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่ก็มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ บางท่านนะคะก็คือเหมือนเป็นคนที่อาจจะคบกันมานานหรือว่าอยู่ด้วยกันมานานหรือเป็นครอบครัวกันมานาน แต่ดูเหมือนว่ามันมีปัญหา มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ตัวคุณกับตัวเขาอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบเอ่อเพื่อนฝูงคนรอบข้างเข้ามายุ่งวุ่นวายนะคะ ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็เอ่อบางท่านมันก็จะมีเรื่องของ การเหมือนแบบทะเลาะมีปัญหาอะไรกัน แล้วก็มีอีโก้ใส่กัน ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะนะ แล้วก็เหมือนคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันถูกนะ เออ ฉันแบบ ฉันก็แบบทำทุกอย่างอย่างถูกต้องอะไรแบบเนี้ย แต่ฝั่งเขาอาจจะเออทำอะไรผิดทำอะไรไม่ดี แต่เขาไม่เคยขอโทษคุณเลย หรือเขาก็มักจะต้องเอาชนะคุณอยู่ตลอดเวลา หรือพยายามจะแบบข่มคุณนะคะ ออกคำสั่งคุณควบคุม control คุณอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็มีปัญหากันแหละเนาะนะ บางท่านก็รู้สึกว่าเบื่อแล้วว่าเบื่อแล้ว บางท่านเหมือนอยากอยู่คนเดียวแล้ว อยากโสดแล้วนะ เออ ไม่อยากมีคู่มีแฟนอะไรแล้วนะคะ เออ ดูแบบปวดหัววุ่นวายเนาะ อืม ถ้าเป็นกรณีที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะ แล้วมีปัญหาอะไรกันนะบางท่านเหมือนคุณเริ่มปลงกับชีวิตแล้วอะเหมือนอยากจะกลับมาเป็นโสด อยากจะเหมือนกับว่า เอออยากจะแยกออกมาอยู่ของคุณคนเดียวแล้วอะ อืม เหมือนอยากแยกบ้าน แยกทาง แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ แต่สำหรับบางท่านก็ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่โสดมานานแล้วก็ได้นะ บางท่านโสดมานาน ไม่มีคู่ไม่มีแฟนอะไรกับใครเขาหรอก ทุกวันนี้ทะเลาะอะไรกับใคร ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเองนะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครหรอก เพราะเหมือนว่าบางวันก็อยากมีคู่ บางวันก็อยากมีแฟน แต่บางวันฉันก็ introvert ฉันก็อยากจะอยู่ของฉันคนเดียว เออ นะ เนี่ยแหละ ดูแบบมีความแบบย้อนแย้งเหมือนอยากมี อยากมีแต่ไม่อยากมี อยากมีแต่ไม่ได้อยากอยู่ด้วยกัน อยากมีแฟนอะแต่ไม่ได้อยากที่จะแบบ เออ รับผิดชอบชีวิตอะไรใครอะนะคะ อืม นะ บางท่านก็คืออยากมีแค่คนคุยเฉยๆได้ไหม แค่คุยเฉยๆนะ แต่ไม่ต้องคบ เพราะว่าบางท่านอาจจะเบื่อเนาะ เออ อาจจะเหมือนแบบมันไม่โอเคกับเรื่องความรักอะ อยากจะแค่แบบว่าเออ มีแค่คนคุยเฉยๆ แค่นั้นอะ เออ ไม่อยากคบ ไม่อยากจริงจังอะไรกับใครแล้วนะคะ บางท่านก็ปลงกับชีวิตหนักมาก บางท่านเหมือนว่าอยากจะไปบวช เออ อยากจะไปบวชแล้วเนี่ย เนาะ อยากจะไปบวช อยากจะไปศึกษาธรรมะและ อยากจะเข้าหาทางธรรมและ อยากจะแบบปลีกวิเวกและอะ แต่บางท่านไม่ได้อยากบวชหรอก แต่เหมือนตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉันอยากอยู่คนเดียวแล้ว อยากแบบสงบสงบ อยากปลีกวิเวก อยากอยู่เงียบๆสันโดษของคุณนะ แล้วก็บางท่านก็คือ อาจจะกำลังคิดตัดสินใจอะนะคะว่า เอ่อ หนึ่งคือย้าย ย้ายงานใหม่เนาะ สองคือย้ายที่อยู่ใหม่ สามคือบางท่านกำลังคิดในเรื่องของการ เอ่ ย้ายเมืองย้ายประเทศย้ายจังหวัด ย้ายที่อยู่อะไรของคุณน่ะเหมือนอาจจะมองว่าเออฉันจะแบบไปเรียนต่อต่างประเทศดีไหมหรือว่าฉันจะไปหางานทำต่างประเทศดีไหมหรือว่าฉันจะไปย้ายเมืองดีไหมหรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นดีไหมอะไรแบบเนี้ย เออนะคะอืม นะบางท่านก็กำลังคิดในเรื่องของการเรียนต่อศึกษาต่อในระดับที่มันสูงขึ้นก็มี นะคะอือฮึ อ่ะประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็พลังงานตรงนี้ขึ้นมามีชาวราศีสิงห์ราศีตุลชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีกรกฎโอ้เพียบเลยนะ อ่ะประมาณนี้สถานการณ์ ทีนี้ไปดูพลังงานของคนที่จะเข้ามา อ่ะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะในช่วงนี้เนาะ พลังงานเป็นอย่างไร อืมถ้ามีเข้ามานะพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง เออ บางท่านเหมือนว่าเป็นคนที่วนๆเวียนๆนะ อ่ะ อาจจะเป็นคนเก่าคนไกลคนที่ห่างกันไปแล้วคนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้พบเจออะไรกันน่าจะจบกันไปแล้วนะคนเนี้ย ดูแล้วเป็นแบบคนเก่าคนเก่าคนไกล จบไปแล้วห่างไปแล้วหายไปแล้วหายไปนานแล้วด้วยนะคะบางท่านอาจจะเพิ่งจบ แต่พลังงานโดยส่วนใหญ่นะเหมือนว่าจบไปนานแล้วแหละเรื่องของคุณกับคนคนนี้ นะจบไปนานแล้ว อืม แต่มัน คือยังไงอะ มันจบแต่เหมือนมันยังไม่จบอะเออ นะหรือว่ามันอาจจะจบกันไปแล้วจริงๆแหละแต่ว่า มันมีพลังงานของคนเก่าคนนี้ที่เหมือนว่าเขาก็ดูคุณอยู่เขาก็ส่องคุณอยู่เขาก็ติดตามข่าวคราวอะไรของคุณอยู่อะนะคะ และเหมือนว่าเขาอยากจะกลับมาง้อคุณอะคนเนี้ย นะเป็นคนที่เคยทะเลาะกันไปมีปัญหามีความขัดแย้งเคยคุยกันไม่รู้เรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน นะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ไม่ค่อยพูดหรือแสดงออกความรู้สึกที่มีต่อคุณนะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบเงียบอะ เงียบไม่พูดอะไรเลยเหมือนแบบยังไงปิดวาจาเนาะคิดถึงก็ไม่บอกรักก็ไม่บอกชอบก็ไม่บอกไม่บอกอะไรเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่ take action อะไรด้วย เหมือนแบบรักนะแต่ไม่แสดงออกอะไรแบบนั้นอะนะคะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยชอบพูดเหมือนกับว่าชอบเก็บอะไรไว้ในใจรู้สึกอะไรยังไงก็ไม่พูดออกมาแล้วก็เก็บไว้ในใจอย่างเดียวอะคนคนนี้ นะคะไม่พูดนะเออ คำพูดก็ไม่พูดไม่เน้นคำพูดไม่เน้นการกระทำไม่เน้นอะไรเลยอะคนคนนี้ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูเหมือนแบบ เย็นชากับคุณด้วยซ้ำนะอือฮึ นะเออแต่ว่าพอมันจบกันไปห่างกันไปอะเหมือนว่าคนคนนี้จริงๆอะเขาก็คิดถึงคุณแหละ นะเขาก็ยังแบบคิดถึงเป็นห่วงอยากเจออยากคุยอยากเห็นหน้าคุณ แต่ที่ผ่านมาตัวเขาอะ ไม่เคยแสดงความรู้สึกอะไรออกมาให้คุณได้รับรู้เลย นะคะ เป็นคนที่แบบนิ่งมากเงียบมาก ดูเฉยชา นะ ดูเหมือนคนแบบไม่มีความรู้สึกอะแต่จริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณอยู่นะอือฮึ แล้วก็บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบย้อนแย้งกับตัวของเขาเองอะเนี่ย ดูย้อนแย้ง เออ นะคะ เหมือนเขาอยากกลับมาง้อคุณ อยากกลับมาขอโอกาสคุณนั่นแหละ แต่เขาก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะนะคะ ว่าเออมันจะดีไหมจะเป็นไปได้หรือเปล่า อืม คือเขาอาจจะเป็นคนคิดมากอะแล้วก็กังวลนะนะคะ เหมือนเขากลัวว่า มันจะเฟล มันจะแป๊ก นะ เออ ที่ผ่านมาก็เลยเอาแต่เงียบแหละนะคะ ไม่ทำอะไรเลย แต่เขาส่องคุณนะ ขยันส่องนะคนเนี้ย ส่องดูนะ สังเกตคุณอยู่ตลอดแหละนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะ เออ เนี่ย เหมือนแบบอยากกลับมาแหละ แต่เขาอาจจะ กลัวคุณหรือเปล่า กลัวคุณไม่เอา เออ กลัวคุณไม่สนใจเขาแล้วอะไรแบบนี้ นะคะ เพราะว่าถ้ามันห่างกันไปนานมากอะแบบ เนี่ยบางท่านห่างไปแบบนานนะหนึ่งปีหนึ่งปีถึงสามปีอะ เนี่ยที่แบบห่างกันไปตั้งนานมากแล้วอะ แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ แล้วอยู่ๆอะถ้าเขาจะกลับมามันก็คงดูแปลกๆเหมือนกันเนอะเพราะว่าหายไปตั้งนานนะมันไม่ใช่ว่าหายไปแค่สองสามวันเนอะแต่นี่คือหายไปแบบ นะ หนึ่งหนึ่งถึงสามปีอะคือนานมาก แล้วอยู่ๆถ้าเขาจะทักมามันจะดูแปลกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาแบบคิดเยอะอยู่เหมือนกัน นะคะอือฮึแต่ลองดูแล้วกันเนาะ เพราะดูเหมือนว่าทุกวันนี้เขาก็ส่องคุณอยู่เนี่ยแหละส่องแล้วก็ดูนั่นแหละนะคะถ้ายังส่องกันได้อยู่นะเออเขาก็ส่อง อืม นะอยากกลับมาง้อแล้วแหละนะคะ เหมือนอยากจะบอกความในใจของเขา ให้คุณได้รับรู้นั่นแหละเนาะอืม นะคะ ประมาณนั้น อ่ะบางท่านก็อาจจะเป็นรักทางไกลกันได้ด้วย นะ แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นพลังงานของคนใหม่ก็ก็ได้นะเออบางท่านที่แบบฉันโสดมานานฉันไม่ได้มีประเด็นอะไรกับคนเก่า นะไม่ได้มีคนเก่าอะไร นะคะก็อาจจะมีพลังงานของคนใหม่อะที่เข้ามาแต่ก็ไม่ใช่แบบหน้าใหม่ซะทีเดียวนะ เออเหมือนอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณคนที่เคยเห็นหน้าเห็นตาหรือคนที่เดินเออเคยเดินสวนกันไปมา แต่ตัวคุณอาจจะไม่เคยมองเขาหรือว่า เขาอาจจะหลบตาคุณเวลาที่เดินสวนกันอะไรแบบเนี้ยนะ ลักษณะเหมือนแบบเขาแอบชอบคุณแอบชอบมานาน อาจจะเป็นเพื่อนกันมาแต่เป็นเหมือนแบบอาจจะเรียกว่าอะไรเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมชั้นเพื่อนร่วมคลาส อะไรแบบเนี้ยเพื่อนร่วมรุ่นอะไรแบบเนี้ยแต่เหมือนกับว่าเออเคยเดินสวนกันไปมานะแต่ไม่เคยทักกันเลยไม่เคยพูดคุยอะไรกันโดยตรงอะไรประมาณนั้นแต่ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แหละนะเออแต่ไม่เคยคุยกันอะไรประมาณนั้นบางท่านก็อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันนะ นะ หรือว่าคนที่แบบ อยู่ในกลุ่มในสังคมนะคะ ที่มันเคยเห็นกันมาก่อนแหละ แต่ไม่เคยพูดคุยไม่เคยทักอะไรกันนะคะ ก็ไม่แน่นะ คนคนนี้เขาอาจจะแบบกำลังเล็งคุณอยู่นะ ว่าแบบ เออ จะมา <laughs> เอ่อ บอกความในใจกับคุณดีไหม เหมือนเขาเก็บความรู้สึกมานานนะเนาะ อยากบอกให้คุณรู้อะนะคะ อาจจะด้วยความที่แบบว่าเออแอบชอบคุณมานานมากแล้วนะคนเนี้ย น่าจะแบบแอบชอบมานานหลายปีแล้ว เออ ไม่ใช่เพิ่งมาชอบนะ แอบชอบมานาน นานและหลายปีแล้วนะ อืม เหมือนเขาอาจจะรู้สึกแบบมัน มัน มันเก็บความรู้สึกในใจไม่ไหวแล้ว อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ นะ อยากจะมามอบความรักให้คุณ <laughs> นะ เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมามีราศีมีนนะ มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ มีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ อ่า ประมาณนี้นะ เหมือนแบบมีคนอยากจะมาบอกรักคุณนะ แต่เขาก็กังวลแหละเนาะ ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง รู้สึกยังไงกับเขาอะ อืม อ่ะ น่าจะแบบเก็บความรู้สึกในใจมานานแล้วแหละ นะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาที่ต้องบอกคุณสักทีแล้วไหม <laughs> เนาะ เหมือนไม่อยากจะเก็บไว้ในใจอีกต่อไปแล้ว อยากให้คุณได้รับรู้อะว่าเขาแบบชอบคุณนะ อะไรแบบเนี้ย อยากจีบคุณนะ อ่า โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มทิศทางนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์เนาะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร พลังงานไพ่สลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ อืม แนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไร นี่ไง มีคนที่มา มีคนที่จะแบบมาขอความรักจากคุณ มามอบความรักให้คุณ หรือว่ามาขอคุณเป็นแฟนนะเนี่ย แต่เหมือนคุณไม่เอาหรอ ไม่เอา เหมือนว่าบาง บางคนน่ะ คุณให้เป็นได้แค่เพื่อนน่ะ เป็นได้แค่เพื่อน เพื่อนร่วมงาน เป็นได้แค่คนรู้จักคนในสังคมอะไรแค่นั้น อ่า แสดงว่า เนี่ย ถ้ามีใครมาสารภาพรักอะไรคุณ เหมือนคุณไม่ได้คิดอะไรกับเขานะ เออ เขาอาจจะต้องเสียใจกลับไปนะเนี่ย อืม อ่ะ ดูแล้วเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็คือ บางท่านนะ เอาจริงๆเลยนะ คุณนะยังคิดถึงคนเก่า บางท่านนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางท่านยังคิดถึงคนเก่าอยู่ อืม นะ ฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่าเราก็แบบปิดกั้นนะเนาะ ถ้าเป็นคนอื่นเข้ามา ถ้าไม่ใช่คนคนนั้นคุณก็ไม่ได้อยากได้อะนะ เออ เหมือนแบบล็อกมงไว้แล้วอะ คือถ้าไม่ใช่คนคนนี้ก็ไม่เอา เนาะ เนี่ย เห็นไหม พอมีคนใหม่มาจีบอะ คุณก็แบบ ปิดกั้นเลยไม่เอาเลยไม่เอาเลย เนี่ยบางท่านก็คือแบบไม่เอาเลยไม่โอเคด้วย นะ บางคนมาสารภาพรักกับคุณแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คิดอะไรกับเขาจริงๆนะ ให้ได้แค่ความเป็นเพื่อนแค่นั้นน่ะนะคะอืม อ่ะตัวคุณก็อาจจะบอกไปให้มันชัดเจนไปแหละเนาะถ้าไม่ชอบอะนะคะก็บอกเขาไปแหละนะ อือฮึ แต่เหมือนบางทีตัวคุณก็ไม่กล้าไม่กล้าพูดเนาะไม่กล้าปฏิเสธเขาเหมือนกันนะ เออ แต่มันก็จะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจเหมือนกันนะ อือฮึ เหมือนแบบไม่ต้องมาจีบได้ไหมเออรู้สึกแปลกๆอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ชอบอะนะอือฮะ แต่ว่า บางท่านก็จะเป็นพลังงานคนเก่าที่แบบว่ากลับมาขอโอกาสคุณ อืม เอาอย่างนี้บางท่านนะ ไม่เอาคนใหม่แต่อยากได้คนเก่าแต่สำหรับบางท่านไม่เอาคนเก่า อยากได้คนใหม่ แล้วก็สำหรับบางท่าน ไม่เอาใครเลยไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาจะมาขอความรักอะไรจากคุณคุณรู้สึกว่าแบบ ขนลุกไม่ต้องมาทางนั้นแหละจะเก่าจะใหม่ไม่เอาไม่เอาใครเลย นะ เออคือไม่เอาใครเลยจริงๆเหมือนบางท่านน่ะตัวคุณรู้สึกว่าแบบเออฉันอยากอยู่ของฉันแบบนี้ฉันอยากแบบมีอารมณ์แบบว่าเออนั่งคิดอะไรของฉันไปเรื่อยเปื่อยนะเออและอาจจะแบบ เหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่อ่ะเนอะคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะไปเสียเวลาอะไรกับใคร คือถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็ไม่เอา ไม่อยากเปิดใจอะไรให้ใครเลยคือถ้ามันจะมีใครเข้ามานะมันต้องเป็นคนที่ใช่จริงๆอ่ะคุณถึงจะแบบ โอเคแล้วก็ say yes อ่ะนะคะแล้วก็ตอบตกลงครบอ่ะเนาะ อืม นะคะ อ่ะบางท่านก็อาจจะ เจอแบบ แบบมีคนมาตื้อคุณหนักมากอยู่เหมือนกันนะเออ นะคะมาตามตื้ออะไรแบบเนี้ยเหมือนจะแบบ จะแบบว่าพิชิตใจคุณให้ได้เลยอะไรแบบเนี้ยเออ นะก็พูดยาก อืม ตอนไม่มีก็ไม่มีเลยเนาะแต่พอมีเข้ามาก็แบบรู้สึกว่าแบบโอ๊ยแล้วทำไม ทำไมแบบมีเข้ามาแต่ทำไมไม่ส่งคนที่ใช่มาให้อะเนาะ นะคะ อ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถ้าให้เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนก็แค่นั้นก็บอกเขาไปแหละนะคะ ถ้าไม่ได้คิดอะไรก็บอกเขาไปแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นเพื่อนเหรอคุณคุณเองก็ให้เขาเป็นอย่างอื่นไม่ได้ก็อาจจะบล็อกไปนะเออจบๆไปอ่ะเนอะเออถ้าพูดไม่รู้ฟังคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะนะคะ เนาะหรือถ้าตัวคุณรู้สึกแบบโอ๊ยไม่สบายใจไม่สะดวกใจที่จะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไร กับใครทั้งนั้นก็ไม่เป็นไรนะก็อาจจะเออบล็อกไปอ่ะนะอืมนะคะเหมือนว่าบางท่านคุณต้องการอยู่กับตัวเองจริงๆต้องการที่จะแบบเคลียร์ตัวเองพัฒนาตัวเองต้องการที่จะเหมือนกับว่า อยากกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนอะนะคะ อืม ประมาณนั้นน่ะเนาะ นะ แล้วก็บางท่านถ้าแบบคุณโสดมานานมากแล้วจริงๆบางทีเพื่อนคุณน่ะก็พยายามจะแบบว่าพาคุณเอ่อชวนคุณเข้าสังคมไปเจอคนนั้นคนนี้ แล้วก็บางทีเพื่อนของคุณอาจจะแบบ แนะนำใคร มาให้คุณได้รู้จักอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ เออเหมือนกับแบบแนะนำให้รู้จักอะไรเงี้ยเพื่อแบบจะชอบกันไหมหรือยังไง หรือว่า อ่าเป็นเพื่อนของเพื่อนมาแนะนำกันอ่า อืมอะไรประมาณนี้ก็ได้อะนะคะก็ก็ลองดูไหมเนาะ นะคะอ่าเหมือนว่าเพื่อนคุณเขาก็อาจจะมองว่า คุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเออเปิดใจให้ใครยากนะทีเนี้ยพอเขาเห็นว่าเออมี เพื่อนของเขาที่ดูแบบเออน่าจะโอเคไหมเนี่ยก็อาจจะพามาแนะนำให้คุณรู้จัก ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้หรือไม่ได้ก็ก็ไปคุยกันอะไรแบบนั้นน่ะนะคะเนาะอืมก็ไปตกลงกันเองนะแต่ว่าแนะนำให้รู้จักอะนะคะ นะประมาณนั้นได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคนที่เพื่อนแนะนำมา ก็ ดูไว้ใจได้ดูโอเคดูน่าจะคุยได้หรืออะไรก็ลองคุยกันไปก่อนแต่อาจจะเริ่มต้นกันจากการเป็นเพื่อนไปก่อนนะนะคะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากนะอือหือ อ่ะประมาณนี้แล้วก็มีพลังงานของชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวราศีธนูขึ้นมานะคะ ไหนดูไพ่ Romance Angel Unrequited Love นะคะ Romantic Feeling แล้วก็ Healing Family Issue อ่าสำหรับท่านไหนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เคยอยู่ด้วยกันนะ หรือว่าคบกันมานานแล้วอะอันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะแบบ ได้กลับมานะ กลับมา เอ่อ ปรับความเข้าใจกัน นะ พูดคุยกันใหม่นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ แต่สำหรับบางท่านถ้าหากว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะเนอะ มันก็เป็น unrequited love อะ ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกอะไร มันไม่ได้มีแรงดึงดูดต่อกันที่มากพอจริงๆ รู้สึกว่าเออเคมีมันไม่เข้ากันจริงๆนะ มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่อิน ไม่อะไรเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เนาะ ก็ไม่เป็นไร คุณก็ ไปใช้ชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ อืม จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าจะได้เจอคนที่รู้สึกใช่จริงๆอะเนาะนะคะ ก็ค่อยเปิดโอกาสก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะนะ อืม นะคะ อ่ะ พลังงานก็ประมาณนี้เนาะ แต่สำหรับคนที่แบบโสดมานานนะก็ลองเปิดใจดูแล้วกันนะ อืม ลองเปิดใจลองลองคุยดู ถ้า ถ้าได้ก็ได้ ถ้าคุยแล้วไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันไปนะ มาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันขึ้นมาอันเดียวนะ วันจันทร์ ตัวเลขนะคะ เลขสี่ เลขห้า เลขสอง เลขศูนย์ เลขหก มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุล ของคุณของเขา ตัว I ตัว Z ตัว M ตัว C ตัว G ตัว U ตัว L ตัว E ตัว B ตัว D ตัว P ตัว N ตัว R ตัว S ตัว A ตัว Q ตัว H แล้วก็ตัว O อ่า พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัว กับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวคุณชื่นชอบนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ